คนนี่นี่นี่ทุกคน นี่ครับ เพื่อประชาชนครับทุกคนนี่ นี่เพื่อ กปนเนาะ การประปานครหลวง ทุกคน นี่ ตะกี้บ่าวต้นคิดว่า นี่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  คนเห็นบ่ นี่ ติดถนนใหญ่เลย ถ้าเกิดอัคคีไฟถ้าเกิดไฟไหม้ มาเอาแบบสบายๆเลยทุกคนนี่นี่ คือเอาฟรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นทุกคน ตอนนี้บ่าวต้นถ่ายคลิปอยู่กับประมาณสองทุ่มกว่าๆนะทุกคนสองทุ่มยี่สิบห้า เนื่องจากว่า อ่า ในปัจจุบันนี้ทุกคนอากาศมันร้อนเนาะเหตุให้ เกิดไฟไหม้ทางฝั่งสปป.ลาว หลายๆ อ่าเคสที่ผ่านมา อาทิตย์หนึ่งไฟไหม้ครั้งหนึ่งหรือว่าวันต่อวันเลยก็ว่าได้เนาะทุกคนแต่ว่าการช่วยเหลือยังบ่ทัน ท่วงท่วงทันเทื่อเนาะมื้อนี้บ่ต้นสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่ง ระบบของประเทศไทยเนาะมาเบิ่งอ่าระบบ หัวจ่าย อ่า น้ำดับเพลิงของประเทศไทยเนาะทุกคนคืออยู่ในประเทศไทยเนี่ยหลายคนอาจสิเห็นเนาะแบบว่า เฮาไปทางใดเฮาสิเห็นหัวแดงๆเนาะผุดขึ้นมาอยู่ในฟุตบาทหรือว่าข้างๆถนนอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคน บ่ต้นเชื่อเลยว่าบ่ฮอดสองร้อยเมตรมีหัวจ่ายอยู่อันหนึ่งทุกคน ไม่ถึงสองร้อยเมตรมีหัวจ่ายอยู่อันหนึ่ง ประเทศไทยมีแบบนี้ เวลาเกิดอัคคีไฟหรือว่า ไฟไหม้เนาะประเทศไทยเพิ่นสิ เพิ่นสิเอาน้ำอยู่ไสก็ได้ทุกคนเอาน้ำอยู่ไสก็ได้บ่จำเป็นอยู่เอา บ่จำเป็นต้องเอาอยู่ที่คลองหรือว่าบ่อเนาะประเทศไทยเพิ่นวางระบบไว้เรียบร้อย คือหัวจ่ายต้องมีทุกหมู่บ้านต้องมี อ่าทุกชุมชน และก็รถดับเพลิงต้องมีทุกตำบลอีกทุกคนมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าต้นว่า อำเภอหนึ่งมีหลายตำบลเนาะแต่ว่าหนึ่งตำบลต้องมีรถดับเพลิง และก็มีเจ้าหน้าที่ มีเจ้าหน้าที่ เฝ้าระวังเนาะเฝ้าระวังเกิดอัคคีไฟหรือว่าเกิดไฟไหม้ ในเมื่อเกิดไฟไหม้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องสแตนบายแบบเร่งด่วนเลยทุกคนเนาะมีทั้ง อ่า พนักงานประจำและก็ อ่า อ่าลูกจ้างชั่วคราวเนาะ คือว่าเตรียมกันเทียบพร้อม น้ำอยู่ในถังดับเพลิงเนาะต้องเพียบพร้อม ต้องพร้อมเลยทุกคนต้องพร้อม ต้องพร้อมเมื่อเกิดอัคคีภัย รถน้ำต้องพร้อมเนาะ หัวจ่าย หัวจ่ายน้ำดับเพลิงต้องพร้อมเช็คตลอดทุกคนบ่แม่นว่าสิติดตั้งแล้วเลย อ่า ปล่อยปละละเลยเนาะทุกคน บ่ต้นสิพาพี่น้องไปเบิ่งทุกคน ในเมื่อเกิดแล้วทุกคนเพียบพร้อมเนาะ ถือว่าน้ำนี่เอาอยู่ไสก็ได้ทุกคน เพิ่นติดตั้งอยู่ตามสามแยกบ่สี่แยกบ่ทุกคน เนาะ ถือว่าเพิ่น เพิ่นมีเพิ่นมีข้อมูลแล้วว่า หัวจ่ายน้ำดับเพลิงตั้งอยู่จุดใดจุดใดทุกคน ตั้งอยู่จุดใดจุดใด อันนี้เป็นอ่า ของรัฐบาลทุกคนของรัฐบาล ถ้าว่าบ้านเรือนประชาชนถูกไฟไหม้เนาะ อ่าหน่วย อ่า อุทกภัยเพิ่นก็สิเข้ามาช่วยเหลือช่วยดับดับไฟเนาะบ่ให้ไฟไหม้ลุกลามไปบ้านอื่นหลังจากช่วยเหลือแล้วก็ สิมีหน่วยงานรัฐเข้ามาเยียวยาทุกคนเข้ามาเยียวยา บ่พอเท่านั้นเนาะก็สิมี กรมทหารช่าง มาซ่อมแซมบ้านทุกคน มาซ่อมแซมบ้านอีก ถือว่า เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างประเทศไทยเนาะทุกคน ไปบ่าวต้นสิพาย่างเลาะไปหาหัวจ่าย ตอนนี้บ่าวต้นอ่าพาพี่พาน้องย่างเลาะหาหัวจ่ายน้ำประปาทุกคน น้ำประปา ในรัศมีสองร้อยเมตรสิมีอยู่ สองสาม หัวทุกคน สิมีอยู่ สองสาม หัว ตามที่บ่าวต้นสังเกต เห็น ถนน เส้นหลักๆแห่งมีหลายทุกคนแห่งมีหลายเนาะ อืม บ่ต้นย่างหา หัวจ่ายทุกคนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นติดตั้งไว้จั่งใด เพิ่นเอาไว้อยู่หม้องใดเนาะทุกคน ขอย้ำว่าถ้าไฟไหม้อยู่ในประเทศไทยเนาะถ้าไฟไหม้บ้านเรือนประชาชน เพิ่นบ่ได้เอาน้ำในคลองทุกคน เพิ่นเอาจากหัวจ่ายน้ำประปา บ่าวต้นเห็นแล้วทุกคนแวบๆบ่าวต้นเห็นแล้วทุกคน ต้นเห็นแล้วบ่าวต้นเห็นแล้ว ต้นเห็นแล้วแวบๆทุกคน นี่เพิ่นสิติดตั้งไว้แบบนี้ทุกคน เพิ่นสิติดตั้งไว้แบบนี้ถ้าเกิดไฟไหม้แม่นหยังนี่ รถดับเพลิงก็สิมาจอดเลยทุกคน สิมาจอด แล้วก็เอาน้ำแบบนี้เลย พี่น้อง นี่ นี่ทุกคน นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่ทุกคน นี่ครับ เพื่อประชาชนครับทุกคนนี่ นี่เพื่อ กปนเนาะ การประปานครหลวง ทุกคน นี่ แต่กี้บ่าวต้นคิดว่า เพิ่นเฮ็ดให้คนนั่งเนาะเฮ็ดให้คนนั่งทุกคนคนก็สิมักมานั่งเนี่ยที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะ หัวน้ำ หัวจ่ายน้ำดับเพลิงทุกคนนี่ นี่เด้อประเทศไทยเพิ่นสิติดตั้งแบบนี้เลยทุกคน ตั้งแบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้เลย เนาะ อืม เอาง่ายๆเลยทุกคนนี่เห็นบ่ ไป ต้นสิพาย่างเลาะไปเบิ่งอีกทุกคน ถือว่า นี่แหละคือเพิ่นวางระบบไว้เรียบร้อยทุกคน ระบบอ่า พื้นฐานของประเทศไทยเนาะ
หาไม่เจอ
ระบบพื้นฐานของ
เอ ซอย สามัคคีห้าห้าสิบแปดห้าสิบสามตรงไหน
คน นี่คือเพิ่นวาง อ่าพื้นฐาน ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยทุกคนเพิ่นวางไว้เพื่ออนาคตลูกหลานวางเพื่อ อ่าเกิด อีหยังหลายๆอย่างเนาะเพิ่นคิดไว้แบบ คิดไว้ล่วงหน้าเนาะวางแผนไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างดีเลยแหละ อยู่ตรงนั้นหัวหนึ่งเนาะทุกคน ว่าต้นยางมาบ่ฮอด ไม่ถึงห้าสิบเมตรเห็นอีกแล้วหัวหนึ่งพี่น้อง เห็นอีกแล้วหัวหนึ่ง มามาเบิ่งน้ำบ่ต้นมา เห็นอีกแล้วหัวหนึ่ง คน นี่พี่น้อง นี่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  คนเห็นบ่ นี่ ที่ถนนใหญ่เลย ถ้าเกิดอัคคีไฟถ้าเกิดไฟไหม้ มาเอาแบบสบายๆเลยทุกคนนี่นี่ คือเอาฟรีทุกคนฟรีเนาะ ของการประปานครหลวงนี่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่บ่ต้นยางมาบ่ฮอดห้าบ่ฮอดบ่ฮอดห้าสิบเมตรเนาะก็เห็นอีกแล้วหัวหนึ่งนี่ หลายๆคนคนลาวหลายๆคนอาจสิยังบ่ฮู้ว่าอันนี้คืออีหยังอันนี้คือหัวจ่ายน้ำดับเพลิงเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนนั่งบ่แม่นจังซั่นเนาะแต่ว่านั่งก็นั่งได้ทุกคนนั่งได้เนาะนั่งได้แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้คนนั่งนี่ นี่ ทุกคน ก็สิมีที่บอนปิดเปิดทุกคนปิดเปิดอยู่นี่เนาะปิดเปิดอยู่นี่ นี่เปิดเปิดอยู่นี่เปิดวาล์วอยู่นี่ก็หันหัวใส่นี่ทุกคน หันหัวใส่นี่นี่ นี่ แบบนี้เลย เนาะ ถือว่า สะดวกสบายบ่ทุกคนประเทศไทยสะดวกสบายบ่ เนาะนี่ สะดวกสบายมาก อ่ะ ทุกคน นี่แหละคือระบบของประเทศไทยเนาะระบบของประเทศไทยถือว่า สบายทุกคนเลย ยอดเลยเนาะ นี่ถนนแบบนี้ทุกคน รถวิ่งมากะจอด อ่าเติมน้ำรถวิ่งมากะจอดเติมน้ำสะดวกสบายทุกคน ถนนก็ ถนนดีมีมาตรฐานเนาะเฮ็ดให้รถดับเพลิงก็วิ่ง อ่า ด้วยความเร็วได้อ่าดั่งใจคนขับเนาะทุกคนก็เฮ็ดให้การช่วยเหลือแบบว่าท่วงทันเฮ็ดให้ความเสียหายก็น้อยลงเนาะ คน อืม ถือว่า สุดยอด perfect เนาะทุกคนเนาะประเทศไทยเพิ่นเป็นแบบนี้ แต่ละหมู่บ้านเพิ่นสิมีรปภ เพิ่นมีรปภ เนาะ นี่ แต่ละชุมชนต้องมีซอยทุกคนเนาะถ้าว่าบ่มีซอยเพิ่นก็สิมีสายยางเนาะ มีสายยาวๆ อ่า ลากเข้าไปเพื่อ เพื่อดับไฟ ทุกคน ถ้าว่าถ้าเกิดไฟไหม้เนาะไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนหรือว่าบ้าน หนึ่งหลังจังซี่ รถดับเพลิงก็สิมา สองสาม คันทุกคน รถดับเพลิงก็สิมา สองสาม คัน ถ้าว่าเป็นโรงงานหรือว่าบริษัทเนาะ รถดับเพลิงเพิ่นก็สิระดมรถดับเพลิงมาเป็น สี่ห้าสิบ คันทุกคนเนาะเป็น สี่ห้าสิบ คันเลยแหละ เงียบบ่ทุกคนเนาะ นี่เบิ่งเอาเนาะผู้ใดว่าไผว่าประเทศไทยน่ะวุ่นวายอ่ะ อยากให้มาสัมผัสเนาะ เงียบคือบ่มีคนอยู่เห็นบ่ทุกคนเงียบคือบ่มีคนอยู่นี่ ทุกคน อันนี้คือสองทุ่มเด้นี่เงียบคือบ่มีคนอยู่ เสียงเพลง เสียงเมาแม่นบ่มี อยู่กันแบบ ให้เกียรติซึ่งกันและกันตัวประเทศไทย แต่โรงพยาบาลนี่สิเป็นซอยเป็นซอยแบบนี้ ซอยกะ รถกู้ภัยหรือว่ารถ อ่า อิหยังต่างๆก็ต้องวิ่งสวนกันได้ทุกคนเนาะ เป็นซอยเป็นอันนั้น นี่ถังขยะเพิ่นถิ่มมีทั่วถังขยะเพิ่นเนาะ ถังขยะเพิ่น ว้าว พี่น้อง โอเคพี่น้องทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นกาพาพี่มาน้องมาเบิ่งหัวจ่ายน้ำดับเพลิงของประเทศไทยในการวางระบบของประเทศไทยเนาะทุกคนเพิ่นคิดใส่อนาคตเพิ่นคิดใส่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เนาะเพื่อความสะดวกสบายเพื่อการช่วยเหลือที่ทันท่วงทีเพื่อให้บ่ให้การ บ่ให้ความเสียหาย อ่าบานปลายเนาะเพื่อให้ความเสียหายน้อยที่สุด เพิ่นวางระบบ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นลิงก์กันหมดทุกคนเนาะบ่ว่าประปาบ่ว่ากู้ภัยบ่ว่าแต่ อ่าอิหยังก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ ว่าอบตตำบลอำเภอจังหวัดเพิ่นลิงก์กันหมดทุกคน ประเทศไทยเพิ่นลิงก์กันหมดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นจึงวางระบบไว้แบบว่าโอ้โห ทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนบ่าวต้นก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแต่เท่านี้ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนฝากกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุย เป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเด้อทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็บ่มีหยังตอบแทนบุญเท่าคุณพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ สวัสดีครับผม